ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเพียบพร้อมทุกอย่าง สองคนนี้ตัดสินใจครับ ที่จะมาลงเอยกันก็คือมาใช้ชีวิตครอบครัวกัน ท่านคิดว่ามีประเด็นอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นในครอบครัวนี้บ้าง คนคนนี้ฝั่งซ้ายมือ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวฉัน ฉันจะต้องมีส่วนเข้าไปตัดสินใจ เข้าไปทำหน้าที่ทุกอย่าง ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องทุกอย่าง เข้าไปบริหารจัดการทุกอย่าง เข้าไปดูแลทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่เขาเขาคิด แต่อีกฝั่งหนึ่งมองว่า หน้าที่ใครหน้าที่มัน เธอทำหน้าที่เธอ ฉันทำหน้าที่ฉัน จะไม่จะไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ไปก้าวก่ายหน้าที่กัน รักกันมากครับ สองคนนี้กลับเข้ามาเจอกัน มาใช้ชีวิตร่วมกัน คำถามถามว่า จะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้น จะเกิดอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวนี้บ้าง ครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวนี้บ้างครับ
การหย่าร้างครับ
เดี๋ยวนะครับ พี่พี่มิ้ง อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่มิ้ง เห็นภาพของการหย่าร้างกันเกิดขึ้น ทำไมถึงเห็นภาพของการหย่าร้างกันเกิดขึ้นล่ะ ในเมื่อเอ้ยทุกอย่าง perfect นะ รักกันดีมาก ทุกเขาสองคนรักกันมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามีสไตล์การใช้ชีวิตคนละแบบ
ความเห็นของแต่ละคนไม่ไม่เคารพความเห็นของแต่ละคนเลย
ความเห็นแต่ละคนเขาไม่เคารพซึ่งกันและกัน อืม ป๊อปครับ มีป๊อปยกมือ ป๊อปมองเห็นครอบครัวแตกแยกเช่นเดียวกัน ป๊อปมองเห็นครอบครัวแตกแยกเช่นเดียวกัน เฮ้ยมันไม่น่าขนาดนั้นนะ ในเมื่อ ในเมื่อ มันเป็นแบบนึงอะเส้นเขารักกันมากทุกอย่าง support กันดีมากทุกอย่างมาก แต่ว่าด้วยด้วยสไตล์เขาคนละด้านเลย อ่ะน้องฟ่อน น้องฟ่อนตอบครับ น้องฟ่อนแปดขวบขอตอบครับ น้องฟ่อนเห็น น้องฟ่อนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ น้องฟ่อน
คิดต่างกันและไม่สามัคคีกันค่ะ
ฟ่อนตอบว่า
คิดต่างกันและไม่สามัคคีกัน
น้องฟ่อนตอบว่าคิดต่างกันครับ เขาไม่สามัคคีกันแน่ๆครับ ครอบครัวเนี้ย เออ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังชวนคิดเนาะ ชวนคิดเนาะ ว่า เพียงแค่สไตล์ของการใช้ชีวิตที่แต่ละคนสองคนเนี้ยไม่เหมือนกันน่ะ แล้ววันนี้มาตกลงปรงใจกันด้วยความรักอ่ะ แล้วก็จะใช้ชีวิตต่อไปเนี่ย เราสามารถมองเห็นภาพอนาคตต่อไปได้ว่า คำตอบของมันคืออะไร แต่คำตอบเหล่านั้นอาจจะไม่เป็นคำตอบที่ท่านบอกได้ ก็ต่อเมื่อเขาสองคนนั้นทำไมครับ ฝั่งหนึ่ง อยู่ฝั่งซ้าย เดินมาทางขวา ฝั่งหนึ่งอยู่ทางขวา เดินมาทางซ้าย ความหมายคือ ความหมายคือ ความหมายคืออะไร ฝั่งหนึ่งอยู่ทางซ้ายเดินมาทางขวา อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางขวาเดินกลับมาเดินย้อนกลับมาทางซ้าย ความหมายคืออะไร ปรับตัว อะไรนะฮะ โอ้ พบกันครึ่งทาง ครับ
ปรับตัวเข้าหากันค่ะ
ปรับตัวเข้าหากัน โอ้ น้องฟ้อนตอบอีกแล้ว น้องฟ้อนตอบอีกแล้ว น้องฟ้อน น้องฟ้อนผมว่าน้องฟ้อนจะต้องเอาตะกร้ามาขนของกลับแน่ๆ
เส้นขนานครับ
น้องฟ้อนตอบว่า
เส้นขนานครับ
เส้นขนานค่ะ
น้องฟ้อนบอก มันน่าจะเป็นเส้นขนานไหมครับ เพราะว่ามันปรับไม่ได้อะครับ ฝั่งหนึ่งก็สุดโต่งเลยครับ ฝั่งหนึ่งก็สุดโต่งเลยครับ มันน่าจะกลายเป็นเส้นขนานไหมครับอาจารย์
เขาไม่สามัคคีแล้วค่ะอาจารย์
เออ ไม่สามัคคีกันแน่ๆครับ มันปรับไม่ได้แน่ๆเลยครับ พี่น้องฟ้อนใช่ไหมฮะ พี่น้องฟ้อนว่าอะไรฮะ
เรียนรู้รักกันและกันครับ
พี่น้องฟ้อนบอกว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โอ้โอ้โอ้ดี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  คำตอบแบบนี้เรารู้เนาะว่าเราจะทำยังไงให้ปัญหาเหล่านี้มันลดลง คำถามเราถามว่า ง่ายไหม ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลย ใช่ มันไม่ง่ายเลยที่จะทำได้ แต่มันทำได้ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ที่กำลังจะบอกต่อจากนี้ไป ว่าเราสามารถทำอย่างไรได้บ้าง ที่เราจะสามารถปรับตัวเข้าหากัน หรือท้ายที่สุดแล้ว เมื่อปรับตัวเข้าไม่ได้กัน เข้าหากันไม่ได้ ก็คือกลายเป็นเส้นขนานอย่างที่น้องฟ้อนพูด แล้วก็หย่าร้างกันเลิกลากันไปอย่างที่หลายๆคนพูด ด้วยความชัดเจน ด้วยความ เวลาที่ผมให้คำปรึกษาคู่สมรสที่มีความขัดแย้งกัน เป็นไปตามในสิ่งที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้เลย มีสองวิธีการคำตอบมีสองวิธี คำตอบมีสองแบบ แบบที่หนึ่ง เมื่อให้คำปรึกษาเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เกิดความชัดเจนกันมากยิ่งขึ้น ในสิ่งที่มันเป็นปัญหา แล้วก็ตัดสินใจที่จะเลิก เลิกกันไปเลย เพราะต่างคนต่างมั่นใจและเชื่อ เชื่อ เอ่อ เห็นวิธีการคิดของแต่ละคนและมั่นใจในตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมัน มันใช่ละ มันไม่สามารถไปด้วยกันได้ กับคำตอบอีกอันหนึ่งก็คือว่า ฝั่งซ้ายเดินมาขวา ฝั่งขวาเดินไปซ้าย คือจูนเข้าหากันเห็นกันมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค อันนี้คือมุมมอง มุมมองอีกอันหนึ่งที่กำลังจะเชื่อมโยงในประเด็นนี้ ผม เอ่อ คุยกับพี่นุชว่า พี่นุชครับ ผมอยากฟังนิทานเรื่องเรื่องหนึ่ง คือเรื่องของเด็กเลี้ยงแกะ
ค่ะ
พี่นุชช่วยเตรียมนิทานเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังหน่อย แต่ผมเชื่อว่าพี่นุชไม่ต้องเล่าแน่ๆ
มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้เลยนะคะอาจารย์
เพราะว่าในห้องนี้มีใครที่สามารถเล่านิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะได้บ้างครับ
ใครเล่าได้คะ
เอาแบบสั้นๆได้ใจความ มีใครเล่านิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะในห้องนี้ได้บ้างครับ
ยกมือแล้วค่ะ
ยกมือแล้วครับ ยอมรับจริงๆ วันนี้นะ ถ้าน้องฟ้อนไม่มานะ เวทีแห่งนี้จะเงียบมากเลยนะครับ น้องฟ้อนครับ ลองสั้นๆได้เดี๋ยว เดี๋ยวคุณนุชช่วยเติม เดี๋ยวคุณนุชช่วยเติม
คือ
เรื่องเด็กเลี้ยงแกะครับ
คือเขาบอกว่าว่า เสือจะเสือจะมา
เดี๋ยวนะฮะ เราค่อยๆฟัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
แกะใช่ไหมครับ
ครับน้องฟ้อนเดี๋ยวเรามามามาเล่าด้วยกันอ่าเราด้วยกันนะคะ
อ่าอ่าอ่า อ่าลองดูครับอ่า
อ่า แป๊บนึงอ่ะอ่ะคุณนุชเพิ่มขึ้นก่อนนะคะ ในสถานที่แห่งหนึ่ง มีทุ่งนากว้างใหญ่เลย มีเด็กคนหนึ่งทำอะไรลูก
เลี้ยงแกะครับ
เลี้ยงหลายตัวไหมครับ
หลายตัวครับ
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
และเขาก็บอกว่าเสือจะมาทำร้ายครับ แต่
เสือหรือหมาป่าลูกเสือหรือหมาป่า
แต่ เสือ
ทั้งสองอย่างเลยเนาะอ่าเขาก็เอ่อเด็กเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า
เสือ ครับ
เอ๊ะ มันเซ็ง มันเบื่อ มันแบบชีวิตมันไม่มีอะไรที่มันอ่าสนุกสนานใช่ไหม เขาก็เลยนึกขึ้นมาว่าเป็นไงครับเฮ้ย
ใช่ครับ เขาเขาเวลาเวลาคนใช่ไหมเขาอ้าวไม่มีไม่มี
อ๋อเขาก็จะต้องร้องตะโกนไปก่อนใช่ไหมลูกว่า
หมาป่าใช่ ไม่ ไม่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีเสือกับหมาป่ากำลังจะมากินแกะของข้าใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ ครับ แต่พอคนข้างถึงอ้าว
อ้าว
หายไปหมดเลย
เออพอชาวบ้านมาใช่ไหมลูกชาวบ้านเขาก็ได้ยินเสียงร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ามีหมาหมาป่าหรือว่าเสือใช่ไหมลูกกำลังจะเข้ามากินแกะของข้าแล้วอ่าชาวบ้านเป็นไงครับโอ้ยกุลีกุจอรีบกันหยิบอ่าอาวุธใช่ไหมครับ
ครับ และ ครับ
หยิบอาวุธหยิบหยิบอุปกรณ์เข้ามาเพื่อจะไปไล่เสือกับหมาป่าสุดท้ายพอไปถึงทุ่งนาแล้วเป็นไงลูกเจออะไรไหมครับ
อ่า ไม่เจอเลยครับ
โอ้โหไม่เจออะไรเลย
หายไปเลยครับ
อ่าครั้งที่หนึ่งก็ไม่เจอครั้งที่สองก็ไม่เจอ
ครั้งที่สามเจอแต
ครั้งที่สาม เจออะไรลูก่
เขาไม่มาเพราะว่าเขาอืมเขาอะถูกโดนหลอกไปแล้ว
อ้าวละสิอ่าครั้งที่สามเขาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ากำลังจะมากินแกะของข้าวิ่งมาหาชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านมีใครออกไปไหมลูก
ไม่ครับ
ไม่มีอ่าเพราะอะไรครับ
เขาบอกว่าจะไปทำงานที่อื่นเพราะว่า มีมีคนโกหกว่ามีหมาป่าเลี้ยงแกะเขาก็ไม่เชื่อครับ แล้วก็
อ๋อ
หมาก็มาหมาป่าก็มากินแกะจริงๆด้วยครับ
อ๋อ ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อแล้ว เด็กคนนี้พูดเป็นไงคะ โกหกอยู่เรื่อยเลยไม่ไปแล้ว อ่า ก็เลย แต่จริงๆแล้วเหตุการณ์มีจริงไหมลูก
ครับ
มีจริงนะ เสือกับหมาป่ามากินลูกแกะ จนกระทั่งทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว จนกระทั่งมันไม่เหลือเลยนะคะ เด็กเลี้ยงแกะคนนี้เขาพูดความจริงแต่ไม่มีใครเชื่อ เพราะอะไรคะ
เขาพูดปดครับ
อ่า เขาพูดปด เขาพูดโกหกมาหลายครั้ง
ครับ
อ่า
ครับโอเค
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับน้องฟอนด้วย โอ้โห นิทานเรื่องนี้นะบอกพี่นุชว่าพี่นุชครับอยากฟังนิทานเรื่องนี้พี่นุชเตรียมพี่นุชเตรียมมาทั้งคืนเลยครับ
ใช่ค่ะอ่านมาห้ารอบค่ะ
น้องฟอนมาแป๊บเดียวเล่าได้ได้แป๊บเดียว ผมถามคำถามเรื่องนี้ครับถามว่า ทำไมเด็กเลี้ยงแกะคนนี้ถึง ทำแบบนี้ล่ะ
ตอบค่ะ คนเล่าเองตอบเองค่ะ
เขา อยากอยากแค่ เล่นเล่นเฉยๆครับเขา
อ๋อ
เหงา ครับ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าเชื่อใครง่ายๆครับ
เออ อย่าเชื่อใครง่ายๆ
แล้วก็อย่าอย่าอย่าพูดโกหกไปเรื่อยครับ
อ๋อ
อย่าพูดโกหกไปเรื่อย
โกหกไปเรื่อยเออเพราะเมื่อวันหนึ่งเราพูดความจริงก็จะไม่มีคน
เออเออเออ
เชื่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค
ผมอยากชวนทุกท่านคิด ดูเหมือนว่า เด็กคนนี้ มีพฤติกรรมที่แบบโกหกเนาะ
ค่ะ เด็กเลี้ยงแกะค่ะ
นะครับ เด็กเลี้ยงแกะคือพฤติกรรมที่เด็กคนนี้โกหก แล้วเราก็มักจะเข้าใจเด็กคนนี้ว่าเนี่ยต้องต้องไม่ดีแน่ๆเลยเพราะเป็นเด็กโกหกเป็นเด็กไม่ดี ผมอยากชวนทุกท่านคิดว่า ทำไมเด็กคนนี้ ถึงโกหกครับ ทำไมเด็กคนนี้ถึงโกหกครับ เรียกร้องความสนใจ ทำไมเด็กคนนี้ถึงโกหกครับมีคำตอบอื่นไหมครับ
อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
เด็กรู้เท่าไม่ถึงการ ทำไมเด็กคนนี้ถึงโกหกครับ ป๊อปครับ เพราะอยากเอาตัวรอดไปวันๆครับ ครับ ครับทำไมเด็กคนนี้ถึงโกหกครับ
เขาเรียกร้องความสนใจเขาแค่เล่นเฉยๆครับ เขานึกว่าชาวบ้านเขา ชาวบ้าน ชาวบ้านเป็นเพื่อนเล่นครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับ
ครับ คิดว่าชาวบ้านเป็นเพื่อนเล่นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ทำไมเด็กคนนี้ถึงโกหกครับ พอมเสนอคำนี้มา พอมบอกว่า พอเด็กคนนี้เหงาครับ จริงไหมครับ วันนี้เขาต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามา มาอยู่กับเขาอะ แต่เขาไม่รู้วิธีการว่าจะทำยังไงถึงให้ได้ได้มาซึ่งซึ่งคนที่จะมาอยู่ข้างๆเขาอะ เขาเลยคิดด้วยวิธีการของเขาเองว่าอ๋อฉันจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่เผอิญวิธีการที่เขาคิดแบบนี้มันอาจจะส่งผลความเดือดร้อนต่อคนอื่นๆมันเกิดความเสียหายตามมา แต่เขาไม่รู้หรอกเขารู้เพียงแค่ว่าวิธีการนี้มันคือจะช่วยทำให้เขาได้อะไรบางอย่าง ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาเหงาครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต กับ การเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา จะมีสักกี่คนที่จะมองเห็นถึงข้างในใจของเด็กคนนี้ว่าเขาเหงา เราทุกคนหลายๆคนอาจจะตีความเป็นเพียงแค่ บอกว่า เด็กคนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะผลที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆเยอะแยะมากมายเลย เห็นกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่วันนี้ถ้าสมมุติว่า เราได้ฟังเราได้ยินเราได้เห็นข้างในลึกๆของเขาแล้ว ว่าเขาเหงา บางทีเราอาจจะเข้าใจอะไรบางอย่างในตัวเขามากยิ่งขึ้น อันนี้แหละครับคือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนทุกท่าน ได้มีโอกาส ทำความเข้าใจ คนที่อยู่ใกล้ๆเราคนรอบข้างของเรา ที่ทุกวันนี้บางทีคำพูดเพียงแค่คำพูดเล็กๆแค่ไอนิดนึงก็ ขัดแย้งแล้วอะ แค่กระแอมนิดนึงก็รู้สึกแบบ ทำไมกระแอมเสียงดังจังกระแอมเบาๆหน่อยไม่ได้หรออะไรเงี้ยครับก็นิดเดียวก็เป็นปัญหาแล้วอะ แต่วันนี้อยากจะชวนให้ทุกท่านได้ฟังคนรอบข้างเขามากยิ่งขึ้น ว่าเอ๊ะเขากำลังสื่อสารอะไรกลับมาหาเราเขากำลังบอกอะไรเรา เคสหนึ่งชัดเจนมากเล่าสู่กันฟัง เคสเคสนี้รู้สึกแย่มากกับกับการที่เขาอยู่ในครอบครัวเขารู้สึกแบบอึดอัดรู้สึกแบบ โกรธแบบอะไรต้องทำแบบนี้ แล้วก็ไม่เข้าใจพ่อของเขามากเลยว่าทำไมพ่อของเขาถึงทำแบบนี้ ตัวเองทำงานมาก็เหนื่อยแสนเหนื่อยกลับมาพ่อถามตัวเองว่า ลื้อไปไหนมา เขารู้สึกแย่มากกับคำตอบแบบนี้ แล้วเขาก็มาบ่นบ่นบ่นทำไมอะทำงานมาก็เหนื่อยอะทำไมต้องมาเจอคำตอบแบบนี้ทำไมต้องมาจับผิดแบบนี้ ผมก็ชวนเขาคิด ชวนเขาคิดว่า มา เราลองมาคิดคำตอบนี้ว่า ลื้อไปไหนมา เอ๊ะ มันมีความหมายอะไรบ้าง ท่านคิดว่าคำว่า ลื้อไปไหนมา หมายถึงอะไรบ้างครับ เป็นยังไงบ้าง กินข้าวมาหรือยัง ฟอนตอบอีกแล้วครับ ฟอนครับ ลื้อไปไหนมา ฟอนจะตอบว่าอะไรครับ
คุณไปไหนมาครับ
คุณไปไหนมา เออ คำตอบมันซอฟลง อ่า โอเค คำตอบซอฟลง
ตอบว่าคุณไปไหนมา ครับ
ครับ โอเค คำตอบว่าคุณไปไหนมา หรือไปไหนมามีคำความหมายของมันอะไรอีกครับ ครับ แพตตี้ว่าไงนะครับ
ค่ะ
อ่า
ก็อาจจะประมาณว่า เอ่อไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไปไหนมา
แต่ว่าถ้าเป็นมันเป็นคำพูดที่แบบว่า เหมือนหาเรื่องใช้อารมณ์
เออ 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 มันตีความได้เนาะ จากประโยคน้ำเสียง
ใช่ค่ะ ใช่
อะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลย
ใช่ ถ้าห้าบอกว่าเตี่ยกำลังจะจับผิด
เตี่ยกำลังจะจับผิด
อ่า
เออ ตีความได้ครับ ประโยคเหล่านั้นมันสามารถตีความได้ แต่ว่าสิ่งที่เคสเคสนี้กำลังสื่อสารกับผม เขาตีความได้เยอะแยะมากมายเลย แต่สิ่งที่หากเขามีเวลานิ่งๆอยู่กับตัวเอง เขากลับไม่ตีความในสิ่งที่มันเป็นเชิงลบ เขากลับสิ่งที่เขาพูดออกมา มันเป็นเชิงบวกหมดเลย แต่ณเวลานั้นที่เขาเจอสถานการณ์แบบนั้น สมองมันปี๊ดขึ้นมาทันที โอ้ยทำงานมาก็เหนื่อยแสนเหนื่อย ทำไมต้องมาถูกจับผิดแบบนี้ ทำไมต้องถาม ทำไมจุกจี้จุกจิกจุกจิกว่าลื้อไปไหนมา แต่เมื่อมาอยู่กับผม สิ่งที่เขาคุย สิ่งที่เขาตีความเป็นอีกแบบนึง เขากำลังบอกว่า เตี่ยคงเป็นห่วงเขาแหละ ว่าทำงานมาก็เหนื่อย ว่าเป็น เป็นยังไงบ้าง ไปไหนมา กินข้าวหรือยัง เหนื่อยไหม เลยถามกลับไปว่า แล้วคุณคิดว่าทำไมเตี่ยถึงไม่พูดแบบนั้น ท่านคิดว่าเพราะอะไรครับ ทำไมเตี่ยถึงไม่พูดแบบนั้นล่ะ ถ้าจะตีความหมายแบบนั้น อ๋อกลับผิดเวลา ทำไมเตี่ยถึงไม่พูดแบบนั้นล่ะ ถ้าสมมติว่า สิ่งที่เคสผมบอกว่า คงเตี่ยคงคงอยากจะบอกว่าเหนื่อยไหม กินข้าวมาหรือยัง ทำไมเตี่ยถึงไม่พูดแบบนั้นล่ะ อะไรนะฮะ ด้านหน้าบอกว่าบางทีเตี่ยอาจจะใช้คำพูดไม่เป็น ทำไมเตี่ยถึงใช้คำพูดไม่เป็น เพราะเตี่ยก็ไม่เคยได้จากเตี่ยของเตี่ยคืออากงอาม่าพูดแบบนี้กับเตี่ยเลย เตี่ยได้คำพูดที่มันเป็นแบบนี้มาตลอด เตี่ยก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดที่เป็นยังไงบ้าง กินข้าวมาหรือยัง เตี่ยพูดไม่ได้แบบนี้ เพราะเตี่ยไม่เคยใช้คำพูด เตี่ยไม่เคยได้รับแบบนี้มา เตี่ยก็เลยไม่สามารถพูดแบบนี้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เคสตีความเองครับ ดังนั้น อันนี้มันก็ตรงกับหลักการอะไรบางอย่างก็คือว่า เวลาที่ เรา สถานการณ์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงของเราเนี่ย เทปในสมองของเราอ่ะมันจะถ่ายถ่ายทอดเทปทันทีเมื่อเราเจอเหตุการณ์ที่มันคุ้นชินกับเหตุการณ์ในอดีต โต้ตอบกลับทันที นะครับ สมมติว่าเราเคยเจอเรื่องนี้มา เทปในสมองเรามันจะบันทึกไว้ เมื่อเราเผชิญเรื่องนี้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะใช้คลังข้อมูลที่อยู่ในตัวเราโต้ตอบกลับไปทันที อันนั้นคืออัตโนมัติ อัตโนมัติเลย ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นของเตี่ยท่านเนี้ยก็คือว่า เตี่ยไม่เคยเจอคำพูดแบบนี้จากอากงอาม่า เตี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะใช้คำพูดแบบนี้ เตี่ยอยากจะบอกนะว่าเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม กินข้าวแล้วหรือยัง เตี่ยพูดไม่ได้ แต่เตี่ยรู้สึกว่าเตี่ยอยากจะบอกแบบนี้ อันนั้นคือสิ่งที่เขาตีความได้ เมื่อ เคสเคสนี้เข้าใจเตี่ยแบบนี้ ท่านคิดว่าเคสเคสนี้ เวลาที่อยู่กับเตี่ยอีกครั้งหนึ่ง เขาจะ มีปฏิกิริยายังไงครับ เขาจะมีปฏิกิริยายังไงครับ บ๊อบ อ่าไม่พอใจก็อาจจะไม่พอใจอยู่นะอ่ามามีปฏิกิริยายังไงอีกครับ อ่าใช่ เมื่อเจอเตี่ยอีกครั้งหนึ่งในสถานการณ์แบบนี้ เขาอาจจะนิ่งลงก็ได้ เพราะเขาไปเจอประสบการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเตี่ยมาแบบนี้แล้ว หรือไม่พอใจก็ได้ เพราะมันยังคุ้นชินอะไรบางอย่างอยู่ นะครับ อันนี้แหละคือสิ่งหนึ่งที่กำลังจะบอกตั้งแต่เริ่มต้นที่เราคุยมาว่า เราแต่ละคนแตกต่างกันเนาะ เรามีมุมมองความคิดที่แตกต่างกัน เรามีประสบการณ์การใช้ชีวิตครอบครัวที่แตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อเราไปเจออะไรเหตุการณ์อะไรต่างๆ เราก็มักจะตีความตามประสบการณ์เดิมของตัวเราเอง ที่ไม่เหมือนกัน สาเหตุของการคิดไม่เหมือนกัน ก็คือเกิดมาจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อประสบการณ์ที่เกิดขึ้นต่างกัน แล้วเราไม่ทำความเข้าใจประสบการณ์เหล่านั้น มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ เราลองมาฟังนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เราก็พบว่าเด็กเลี้ยงแกะมีพฤติกรรมแบบนี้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  และเราก็ตีความตามความคุ้นชินของเราว่าเด็กเลี้ยงแกะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าหากเราได้ยินข้างในใจของเด็กเลี้ยงแกะนี้แล้วว่าเขากำลังหมายถึงอะไร เราอาจจะไม่ตีความเหมือนเดิมก็ได้ และพฤติกรรมเราก็จะเปลี่ยนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเบรกกันสัก สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามา แต่ก่อนเบรกครับ ก่อนเบรก ผมทำยังไงดี ปกติแล้ว ปกติแล้วเราจะใช้วิธีการแบบนี้ เอ่อ อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ใช้ ใช้กิจกรรมนี้ ทุกท่านครับ ลองแบมือซ้ายออกมาครับ ผมไม่แน่ใจว่าณตอนนี้ด้านหน้า ด้านหน้าเวที มีท่านใดเห็นมือผมบ้างนะครับ ชูมือขึ้นนิดนึงครับ โอเค เห็นอยู่เนาะ เห็นอยู่เนาะ โอเค ท่านใดเห็นมือผมที่ชูอยู่ มือ มืออยู่เนาะ อ่า โอเค เห็นนะ ขอความกรุณาทุกท่านเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ กดติดกันเลยครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆจีบ
ลองลองดูค่ะ ยืดยกนิ้วยกมือซ้ายขึ้นมานะคะ
ใช่
ให้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ติดกันค่ะ นิ้วอื่นยกขึ้นนะคะอ่านิ้วที่เหลือยกขึ้นค่ะอ่าจีบอะค่ะจีบมาจีบจีบจีบอ่าเหมือนรำนะคะ
อ่า ดูนะ ดูนะ ดูต่อไปนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะรู้สึกตึงๆหน่อยนะ ตึงๆๆหน่อยนะ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้นี้ มาแตะไว้ที่ปลายคางครับ แตะไว้ที่ปลายคางครับ แตะไว้ที่ปลายคางครับ โอเค อ่า โอเค ท่านลองดูสิครับว่าท่านที่มองเห็นมือผมนะ ลองดูคนรอบข้างสิครับว่าเขาแตะไว้ที่ปลายคางหรือแตะไว้ที่หน้าผากตามผมครับ
ตอนนี้อาจารย์อาจารย์ไว้ที่ตรง
ตรงปลายตรง
ตรงตรงหางคิ้ว
หางคิ้วหน้าผาก
หางคิ้วด้านซ้ายค่ะ
ครับ
อ่า
แต่ว่าบางท่านผมบอกไงฮะว่าให้เอานิ้วเนี่ยแตะไว้ที่ปลายคาง แต่ก็มีหลายท่านแตะไว้ที่หน้าผากตามผม ใช่ ได้มุมมองอะไรบางอย่างเกิดขึ้นไหมครับ ได้มุมมองสำหรับท่านที่มองไม่เห็นเนี่ยท่านแตะได้ปลายคางตามที่พูดตามที่ฟังเลย แต่ท่านที่มองเห็นหลายๆท่านมาแตะที่หน้าผากตามผม
ไม่ค่ะ หนูฟังคำสั่ง
ใช่
หนูไม่ หนูไม่ดู
นี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่า อิทธิพลของแบบอย่าง มีอิทธิพลมากกว่าคำสอนเยอะครับ จริงไหม ดังนั้นนี่คือกำลังจะบอกให้ท่านทราบครับว่าถ้าวันนี้ท่านไม่เห็นท่านได้ยินอย่างเดียวท่านจะทำตามถูกเลยครับ แต่ถ้าวันนี้ท่านมองเห็นปุ๊บท่านจะมาเรียนแบบที่ผมทำเป็นตัวอย่างที่อยู่ด้านหน้าเวที นี่คือกำลังจะบอกครับว่าอิทธิพลของแบบอย่างมีอิทธิพลมากกว่าคำสอนดังนั้นการที่ท่านทำอะไรทุกทุกหลายๆอย่างนั่นคือท่านได้รับอิทธิพลจากแบบอย่าง นะครับค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรากลับเข้ามาเริ่มต้นมุมมองที่เราจะกลับไปดูดูว่าซ้ายจะไปขวายังไงขวาจะมาซ้ายยังไงนะครับโอเคกลับมาเจอกันครับสิบห้านาทีครับเชิญครับ